ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม อากาศยามมื้อแลงเย็นๆนะพี่น้องชม ส่งฝนตกลมบือๆมาหน่อยหนึ่ง ลมแห้งหน่อยหนึ่งเนาะเกือบฝนตก <laughs> เอาอากาศยามเย็นมาตามพ่อแก่นกันพี่น้องชมซึ่งงวดที่แล้วแอปบ่ได้มาขอโทษขออภัยหลายพี่น้องชม อ่ะ งวดนี้ มาตามกันแล้วพี่น้องชม ตามเจอตัว เพราะว่าเป็นพระเอกได้ตามตัวเจอตัวยากกันนะ
แต่งวดอัน6 61กับ17บ่เนาะ
ครับผม
แต่ผมนี่เนาะบ่ทันได้มาเนาะ
ครับสวัสดีครับแกนครับสวัสดีครับผมครับ
ครับครับผมครับผมครับ
ว่าจะมาตามแนวทางกันงวดที่แล้วหันบ่ได้มาก็ขอโทษขออภัย FC กันเนาะพี่น้องผู้ชมแต่งวดที่งวดนั้นก็เข้าเนาะงวดที่
เข้าทั้งล่างทั้งบน
เขาทั้งหลายทั้งหมดที่17เนาะงวด17ก็เข้า
17กับ 61ล่าง
บัดนี้ล่างกับ
61
61 ก็เข้าทั้งล่างทั้งบน
แม่น แม่น
บัดนี้ว่าสิมาตามจั่งใดก็คือ ต่างคนต่างยากเนาะ <laughs> เอาบัดนี้มาตามให้
เอ่อ
FC แล้วครับพี่น้องผู้ชม งวดประจำวันที่1สิงหาคม 2565 กันนะครับ มาตามให้เราเด้อพี่น้อง FC FC ท่านที่ เคยโชคดี หรือยังบ่ทันโชคดีค่ะ เข้ามาติดตามกันครับผม เดี๋ยวจะให้พ่อแกนเขียนให้อย่างรวดเร็วทันใจเพราะว่าอากาศมันมืดแล้ว <laughs> อาจจะเขียนแห้งได้จิ้มแห้งเริ่มหมึกเติมใหม่ๆซึม
มา ซึมแห้งกันนะติ
ซึมแห้ง <laughs> จิ้มไม่โดนบ่ได้ดิ
เออ
อ่ะครับมาเบิ่งกันครับพี่น้องผู้ชม
อ่า
ซึ่งงวดที่แล้วพ่อแก่นให้ตัวใดนะฮะ
เทิงเอา ผมให้วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
แม่นศูนย์มันจะมี08 0 08 07 06 05 04 02 01
โอ้ก็เข้าตัวหันศูนย์น่ะ
มันก็เข้า
ครับ05บนเนาะ
แม่นมันเข้า
อ่ะบัดนี้มาเบิ่งพี่น้องผู้ชมพ่อแก่นจะให้วิ่งตัวใดกัน นะครับผม อย่ากระพริบตาเด้อพี่น้องงวดนี้
แต่งวดนี้สิบ่ให้หลายตัวเดะ
ครับผมโอ้
สิบ่ให้หลายตัวแล้วก็ให้กลับเอาเด้อ
ครับผมให้กลับเอาเลข
สิให้ค ล้องเดียวเท่านั้น แล้ว ให้วิ่งตัวเดียว
ครับแสดงว่า
ให้วิ่งตัวเดียว
เลขนี่ขั้นกลับไปก็สิหลายตัว
แม่น
บัดนี้ให้กลับเอา
กลับ อยู่ในหั้นล่ะ
คือเน้นมันบ่บัดนี้
เออคือเน้นอยู่เอาอยู่ในหั้นเลย
ครับผม
งวดประจำวันที่ 1เนาะ
ครับหนึ่ง เอาตัวใหญ่ๆยาวๆนะ
1 เออ 1 1
พุ่นละปนเอี่ยมพุ่น ครับผม
1 สคเนาะ
ครับผม
สค 65 สค65
ครับผม
แล้วผมจะให้หลักเดียว
ครับผม
ให้หลักเดียว ให้หลักเดียวให้9 ถ้าวิ่งให้วิ่ง9เลยเด้องวดนี้เด้อเอาให้ 9วงกลมให้เลยเป็นตัววิ่งเด้อ
โอ้ ครับผม เอาวิ่ง 9 ครับผมโอ้โห ครับ
ให้วิ่ง9ตัวเดียว
ครับผม
แล้วจะเอา9เป็นหลัก
ครับผม
9เป็นหลักนี่ แล้วถ้าเพิ่นวิ่ง9นี่จะจับคู่ให้เลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็จะให้ความฝันนำมันจะค่อยสิบ่โดนเนาะ
ครับผม
บ่โดนเกินไป เอาให้
โดนบ่โดน FC เพิ่นกันตามอยู่ดอก
บ่เอาให้9 เป็นหลักเม็ดเดียว
<laughs> 10 นาทีครับ ครับ
วิ่ง เม็ดเดียว
ครับผม
บนล่างเลยเด้อให้บนล่างเลย9 เม็ดเดียว
ครับผม บนล่าง
บนล่างแล้วก็9ให้9ให้9เดี๋ยวจับคู่ให้
ครับผม
จะมี98
ครับ98
98 96
ครับผม
95 92
ครับผม
91
ครับผมให้กลับตัวเอาแม่นบ่
ครับให้กลับเอาอยู่ในนี่เลยเพราะว่า
ครับผมบนล่างเด้เนาะครับผมเนาะ
แม่นบนล่างเอาอยู่ในนี่เลย
ครับผม
เพราะว่าจะถ้าคือถ้าหากว่าผมให้เป็นหลักหน่วยมันก็ได้ตัวเดียวกัน
ครับผม
งวดนี้ผมได้9ตัวเดียวเม็ดเดียวแล้ว
ได้เก้าเม็ดเดียว
แม่นทั้งหน่วยหลักสิบนะ
โอ้ ครับผม
ได้9 เม็ดเดียวก็เลยให้ตัวเดียวไปเลยให้กลับเอาอยู่ในนี่
ครับ ครับ
แล้วตัวที่ผมชอบเนาะผู้ที่เฮ็ดนี่คือชอบ
ครับผม
ผมจะวงกลมให้ได้
ครับผม
ผมจะวงกลมให้ที่ว่าผมชอบตัวใดนั่นผมชอบ 95 ครับชอบ 95และ96เด้อ
ที่พ่อแก่นชอบมากที่สุด ครับ 95ครับผม95กับ96เนาะ
ครับเอา
กับสองหาง
สองหางแล้วบาดนี้ความฝันของผมเด้อผมจะเอาความฝันครับ
โอ้มีความฝันมาเอาแก้ความฝันจักหน่อยจักก่อนค่อยเขียนลงก็ได้พ่อแก่น
ความฝัน นี่ในคืนนั้นผมก็จัดการแต่งแก้เสียเคราะห์
ครับผม
บ้านผมพอดีแต่งแก้เสียเคราะห์แล้วในมื้อนั้นผมก็แต่งผมเองแหละ
ครับผม
ผมเฮ็ดผมสวดผมเองแล้วก็ตกกลางคืนมาผมก็เลยฝั
ครับผม
นว่าผมนอนอยู่กับเมียนี่นอนอยู่กับเมียนอนอยู่บ่ได้หลับก็เลยเหลียวลงไปข้างล่างอยู่ตาน้ำใหญ่มันมีกุ้งตัวห้นึงโดดขึ้นมา
ครับผม โอ มีกุ้งโดดขึ้นมา
เท่าปูมือนี่ล่ะกุ้งตัวนั้นมันจะเป็นกุ้งพันลายๆมันโดดขึ้นมาจากน้ำผมก็เลยลุกขึ้นไป
ครับผม
ลุกขึ้นไป ผมเลยลงไปกำเอากุ้งตัวนั้น
ครับผมโอ้กำออกขึ้นได้เห็นบ่
กำขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้กำขึ้นมาผมก็เลยพอดีผมเลยบอกเมียผมว่าไปเอามาขึ้นไปนอนข้างบนว่าซั่น ก็เลยว่าดึงแขนเมีย
ครับ
ตอนนี้นอนอยู่แต่อยู่พักล่างแบบจังซี่ล่ะ
ครับผม
ตาน้ำก็อยู่จังซั่นล่ะบาดนี้ส่วนเมียสิขึ้นไปนอนชั้นบนอีกชั้นสูงอีกกำกุ้งขึ้นไปนำกุ้งตัวเดียวนะ
โอ้ โอ้กำกุ้งขึ้นไปนำ
แม่นกำขึ้นไปนำบาดมีชายผู้หนึงเลยว่า กุ้งตัวนี้อย่าปล่อยมันเด้อคันปล่อยมันหนีเด้ว่าซั่น
ครับผม
ไว้บ่ปล่อยแล้วสิกำไว้นี่ล่ะว่าซั่นก็เลยจ้องเบิ่งหน้ามันปรากฏว่ามันเป็นมีแขวมีหยังบ่ล่ะกุ้งอ่ะมันตัวใหญ่เนาะ
โอ้ <laughs>
พอดีเลยหูเมีย
ครับผม
กุ้งยังคามืออยู่เด้
โอ้กุ้งยังคามือ
แม่น
แสดงว่า กำกุ้งขึ้นข้างบน
แม่น
แสดงว่าสิเป็นเลขบนนี่
อาจจะเป็นไปได้
ครับผม
กุ้งก็เป็นเก้าเนาะมือก็เป็นห้าเนาะ
ครับผม
คันว่ากุ้งตัวหนึ่งหรืออาจจะเป็น91ไปได้ก็ต้องมี91อยู่นี่นะเด้อ
ครับผมแม่น
จะมีไปให้ ถ้าชอบ91ก็ซื้อ91 มีไปให้กลับเอาอยู่ในนี้
ครับผม อ่ะมาเบิ่งกันครับผม ความฝันนี่ก็อยู่ในตัวนี้เบิดบ่นี่
อยู่ในตัวนี้คันตี91ก็อยู่ในนี้คัน95มือเป็น59กุ้งเป็น9ก็อยู่ในนี้นะครับ
ครับผม
แล้วบัดนี้คืนต่อมาถัดมานี่อีกผมก็ฝันว่า เขามาล้อมผมไว้
ครับ
ว่าผมนี่ไปฆ่าเขาตายแต่คนนั้นดึกระเบิดมาใส่ผมแต่มันมาปะทะไม่แล้วมันดึงกลับขึ้นไปเลยไปถือตัวผู้ดึกกันตาย
อืม ครับผม โอ้
บัดนี้เขาเลยว่าผมนี่เป็นผู้ค้า
ครับผม
เขาญาติพี่น้องเขาเลยมาร่วมล้อมผมไว้บ่ให้ผมหนีไปไส
มาล้อมบ่ให้หนีไปไส
บ่ให้หนีไปไสเสียวตำรวจมาจับ
ครับผม
เสียวตำรวจมาจับผมก็เลยว่าเอามาไป10คนเลยตำรวจอย่าเอามาหน่อย
ครับผม
คือหลักฐานนี่ผมสิยืนยันคือมันเป็นจังไดสิเว้าไปตามนั้น
ครับผม
สิมาหาเรื่องใส่กันแบบนี้บ่ได้ผมว่าจังซี่นะ
อืมครับผม
ยืนล้อมผมไว้เบิดบ่ให้ผมหนีไปไส
อืม
ในคืนต่อมาเด้ผมฝันมาจังซี่ล่ะ
แสดงว่าเลขอยู่นำพ่อแก่น
ผมก็คิดว่า
มีอ้อมไว้แล้วอ้อมไว้บ่ให้หนีไปไส
แม่นๆนี่แหละผมก็คิดว่า
เลขตัวนี้อยู่แล้ว
อาจจะอยู่ในนี้
ครับผมอยู่ในนี่เนาะ
ครับครับ
มี98 96 95 92 91
ครับ
อยู่ในนี่เนาะพ่อแก่นเนาะ
มีแค่หาคู่นะครับ
โอ้แสดงว่าฝันดีตัวซั่น
ผมก็คิดว่าฝันดีอยู่เพราะว่า
แสดงว่าเลขของพ่อแก่นนี่สิเข้าอีกเรื่องวดนี้
ครับ
อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างก็ได้
ครับอาจจะเป็นไปได้
อ้าวนี่ครับท่านผู้ชม
นะ มันก็มีแค่นี้แหละครับ
เบิ่งกันอีกรอบพี่น้องชม แล้วก็ให้พี่น้อง FC เอาหันมาถึงอีกหน่อยให้ FC แคปหน้าจอ
เอา
ครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชม ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ หลังจาก พ่อแก่นเฮ็ดพิธีหรือเฮ็ดคำนวณเลขชุดนี้ออกมาก็ฝันดีฝันว่าได้กุ้งแล้วก็ฝันว่า มีคนมาล้อมรอบก็แสดงว่าเลขของพ่อแก่น ก็อยู่ในชุดนี้นะครับพี่น้อง
ครับ
ในชุดที่วิ่ง9เม็ดเดียวนี่เนาะ98 96 95 92 91อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีเด้อพี่น้องเด้อแล้วก่อนจะลงทุนแต่ว่า เลขของพ่อแก่นนี่บ่เคยหลุดเด้อพี่น้องผู้ชม เลขวิ่งนี่บ่เคยหลุดจักเที่ยงวดนี้ กะให้เก่ามาบ่หลุดกันเอาแม่หยังจะฝาก FC บ่ครับผม
ครับ ถ้าผมนี่ก็ มีแนวฝากก็คือว่าให้ FC ทุกท่าน ให้มีตั้งแต่ความสุขความเจริญสุขกายสำบายใจ
ครับผม
อยู่เย็นเป็นสุขเย็นเนื้อเย็นใจประกอบด้วยชัยและลาภผาบแพ้แก่หมู่ศัตรูให้ FC ทุกท่านจงนอนหลับฝันดี ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งและที่สองพุ่นเด้อ
ครับผม
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา FC ทุกๆท่าน ถ้ารับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอจงให้นอนหลับฝันดี ดูเลขอยู่ในนี้แล้ว ถ้าชอบตัวใดมักตัวใดก็ให้จัดขัดก็ให้ผ่าน
เอา ให้พ่อแก่นเขียนเบอร์โทรลงไป เพื่อเพิ่นอยากจะ
อ๋อ
ซอยค่าหมึกค่าปากกาพ่อแก่นเอาปัจจัยจากผมก่อน
อ๋อครับครับ โอ้ครับสาธุเอาครับครับผมครับผม
บ่ว่า ปัจจัย ว่าเพิ่นปัจจัยปาน
ครับครับผมครับ
พระเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> อ่ะค่าน้ำหมึกปากกาของพ่อแก่นนี่พี่น้องเด้อ
ครับมีปากกาเนาะ
อ่ะ
เอาถ้าหากว่า
ให้เบอร์โทรเขียนเบอร์โทรลงเพื่อ FC จะได้ติดต่อกัน
เบอร์
มาว่าอยากจะซอยค่าน้ำมูกน้ำมันของพ่อแก่นจังซี่นะ
ครับ ครับเบอร์โทรเนาะ
ครับผม
เบอร์โทร
เขียนสีให้รวด เด็กตัวเลข ครับผม
เบอร์โทร เบอร์โทร
ต่อไปหัน
0
ครับผม โอเคครับ
6 5 6 1 7 2 7 8 5ครับ0656172785
ครับผม วันนี้หันมาทางนี้จังหน่อยให้ FC ได้แคปหน้าจอไว้
ครับครับ
นะครับผม นี่ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเบอร์โทรที่
เลขงวดนี้บ่หลายตัวเลยครับเด้อมันมาลุ้น
ครับเรียกว่าที่พ่อแก่นมาให้หลายตัว
มาลุ้น
ให้มาทั้งหมดก็มี5คู่ให้กลับพร้อมนะครับผมบนล่างพร้อม งวดที่พ่อแก่นมีความมั่นใจอยู่หลายเติบบุญแล้วเนาะพ่อแก่นเนาะ
ครับมีความมั่นใจหลายเติบ
มีความมั่นใจหลายเติบเพราะว่า
เพราะว่าฝันเจียว
ก็เป็นเลขที่สวยงามมากครับพี่น้องเลขติดเก้านี่เลขที่สวยงามมาก นะครับเอาแคปหน้าจอไว้ติดต่อทั้งพ่อแก่นถ้าอยากจะซอยค่าน้ำมูกน้ำมันค่าน้ำหมึกบางเที่ยบางที่เพิ่นก็ต้องขี่รถมอไซค์ซาเล้งเพิ่นไปหาวานป่ากว่าจะได้ปลามาอยู่มากินยามมื้อแลงในครอบครัวนะกะลำบากกะฉะนั้นแล้วกะ ให้พิจารณาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อกับพ่อแก่นกันติดต่อเบอร์นี้ได้ แต่ว่าอย่าโทรมาขอแต่เลขเลยล่ะ <laughs> เนาะพ่อแก่นเนาะ
ครับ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 
ขอบคุณคุณพ่อแก่นหลายครับผม
ครับครับผมครับผมคัรับขอบคุณครับสวัสดีครับครับครับขอให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกันทั่วหน้าสุขุสุขคนเด้อ
คร บครับผมครับสวัสดีครับผม
FC ทุกๆท่าน ผู้มี น้ำใจคือว่า มีใจอยากจะถือเบอร์ถือหวย ผู้ใดก็ต้องการอยากถือกันทั่วหน้าสุขุสุขคนไปก็อยากร่ำรวยคือกันเนาะ
ครับผม ครับ
ไปก็อยากมั่งอยากมีบ่อยากทุกข์อยากยากบ่อยากทุกข์อยากจนจักคนไผก็ต้องการปรารถนาอยากจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อ FC ทุกๆท่านสาธุ
ครับค่ะถูกครับผมขอบคุณพ่อแก่นครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลำลำด้วยๆปังๆกันได้อพี่น้องเด้อ
ครับครับเอาให้ปังๆบ่หลายตัว
โชคดีกันสวัสดีครับผม
งวดนี้บ่หลายตัวแล้ว
ครับ